ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดี วันนี้คุณแม่ทองพูนไม่มีอยู่บ้าน ไม่มีหญ้าจะกิน เลยออกมาแถวป่านะครับ ไปกินหญ้าธรรมชาติของเขานะครับ เพื่อได้สัมผัสกับป่านะครับ นี่นะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดี ก็ทุกวันนี้ท่าน FC ก็ร่อยหรอกันไปหมดแล้ว ก็คิดว่าจะน่าสงสารกับคุณยายทองพูนที่ไม่ค่อยมีคนติดตามมาให้นะครับ ก็เลยลงคลิปให้กับคุณแม่ที่ใจดีวันนี้ ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่ที่ได้ติดตามมา ช่วงนี้ก็ห่างๆ กันเยอะครับ อยู่แบบลำบาก กินหญ้าก็ไม่ค่อยจะอิ่ม เดินก็ไม่ค่อยจะไหวนะครับ คุณยายออกจากบ้านมา ก็เลยมากินแถวป่าทามนะครับ เมื่อกลางวันนี้ก็อยู่ที่ชายหาดน้ำมูล ลงอาบน้ำเสร็จก็เลยกลับมาครับ หญ้าก็ไม่กิน ก็เลยพาเขากลับนะครับ ก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีคนไหนที่สงสารนะครับ ช่วยติดตาม ช่วยกดตะไคร้ให้ด้วยนะครับ วันนี้คุณยายอยู่แบบลำบาก จำเป็นต้องกินข้าวที่เกิดจากนาของเขานะครับ กำลังเกิดต่อฟางนะครับ ที่เขียวๆ อยู่นะครับ เนี่ย เขาจะเล็มกินอย่างนี้นะครับ ตลอดไปนะครับ ถ้ามีหญ้าอย่างอื่นก็ไม่กิน กินไม่ได้ต้องคายออก เพราะว่าฟันหลุด คุณยายก็ลำบากการกินอาหารนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็ต้องให้กินหญ้าบดวันละครั้ง ก็ช่วย ให้คุณยายอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรจะกิน ก็ต้องออกเที่ยวเตร่แถวป่านะครับ ออกมาก็ต้นไม้บางต้นก็ไม่กิน ไอ้ของที่เคยกินก็ไม่กินนะครับ วันนี้ต้องมาเล็มหญ้าอย่างนี้ครับ เขากินได้ มันเป็นหญ้าอ่อนครับ มันเป็นข้าวนะครับ ใช่หญ้านะครับ เป็นข้าวที่เกิดใหม่นะครับ เนี่ย ห่างๆ นะครับ เขาก็เล็มกินอย่างนี้แหละครับ ครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีคนไหนที่ไม่ได้ติดตาม ก็ช่วยติดตามให้คุณยายด้วยนะครับ เพราะท่าน FC ก็หายหลอยหลอไปเรื่อยๆ นะครับ ครับ ถ้าท่านใดที่สงสารคุณแม่ทองพูน ก็ช่วยติดตามกดตะไคร้ให้ด้วยนะครับ เพื่อได้เป็นกำลังใจให้กับคุณยายครับ ก็แก่มาก ผอมมากนะครับ อยู่ช่วงนี้ หญ้าก็ไม่ค่อยจะมีกินครับ ครับ เดินตามถนนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ตรงไหนก็ไม่กิน ตรงไหนก็ไม่กิน ก็ผมไม่รู้จะทำยังไงครับ วันนี้ก็ต้องให้ท่านคุณแม่ที่ใจดี ให้ความช่วยเหลือให้กับคุณยายมาด้วยนะครับ เพื่อได้มีปัจจัยได้ซื้ออาหารเขากินนะครับ ครับ ทุกวันนี้ก็ โครงสร้างคุณยายก็ยังไม่ใช้หนี้ใช้สินเขาหมดนะครับ เพราะคุณตาก็ไม่มีเงิน เพราะผลกระทบไปหลายๆ